สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามีสามคู่วิเคราะห์มาไล่เรียงให้ฟังกันนะก่อนจะไปไปดูผลงานเมื่อวานใน YouTube หน่อย เมื่อวานนะครับเสียคู่เดียวไปโดนเปเช่นะนอกนั้นได้หมดเลยนะครับ เสียดายแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับในกลุ่ม วี พี เมื่อวานสเต็ป วี พี เข้ามาอีกแล้วดีใจด้วยนะครับสำหรับ วี พี ทุกคนนะครับสเต็ปแตกกันแน่นอนทั้งกลุ่มใครอยากได้บอล วี พี อย่างนี้นะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันเรามาดูวิเคราะห์บอลวันนี้ดีกว่าคู่แรกนะครับอยู่ในศึกยูโรปาลีกนะครับโอโมเนียนิโคเซียเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแมนยูบุกมาต่อที่ลูกครึ่งควบสองนะครับความน่าจะเป็นของเกมเนี้ยแมนยูนะครับถ้านับเฉพาะครึ่งหลังที่ไปแพ้ให้กับแมนซิตี้ หกสาม นะช่วงท้ายๆเกมก็ถือว่าดีอยู่บ้างนะครับมีความพยายามอยู่ครับแต่มองว่าเกมรับเนี่ยเสียสมาธิไปหน่อยนะครับสมาธิแย่ไปหน่อยเพราะฉะนั้นอีริกเทนฮากเนี่ยต้องไปแก้ไขละส่วนเรื่องการยิงประตูนะครับหายห่วงแมนยูช่วงนี้ยิงประตูได้ดีนะครับแต่เกมวันนี้เนี่ยจริงอยู่ที่โอโมเนียนิโคเซียนะครับตัวแทนจากไซปรัสเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเวลาบู๊ในบ้านตัวเองนะแต่มาตรฐานในระดับยุโรปเนี่ยพวกเขายังตามหลังพอสมควรนะครับแล้วก็ในรายการนี้เนี่ยเขาแพ้ไปสองหนแล้วนะครับ ศูนย์สาม กับหนึ่งต่อสองฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับที่วันนี้เราจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่แรกเราให้ไปต่อที่แมนยูครับรอลูกสองลูกสามกันดีกว่าคู่ที่สองนะครับเตะเวลาตีสองนะอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโดกิมนะครับทีมจากนอร์เวย์นะตอนนี้นะครับอาร์เซนอลต่ออยู่ที่สองลูกความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับต้นยอมรับว่าเจ้าถิ่นอาร์เซนอลตอนนี้นะครับกำลังเครื่องแรงมากๆหลังชนะสเปอร์ไป สามหนึ่ง นะทำให้สามเกมท้ายทุกรายการเนี่ยชนะรวดนะครับแล้วก็ยิงไปแปดประตูแล้วแม้วันนี้จะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่อาร์เซนอลจะ rotation แต่ศักยภาพขุมกำลังและแท็กติกต่างๆนะครับฟอร์มทีมก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีนะทางด้านโบโดกิมเนี่ยก็ดูดีมีภาษีนะครับเวลาลงเตะในประเทศทว่าอย่างที่บอกเหมือนคู่แรกครับด้วยความต่างเนาะของทีมศักยภาพอะไรต่างๆวันนี้ก็คิดว่าไม่น่ารอดอาร์เซนอลนะครับเมื่อพิจารณาจาก rate นะจากภาพรวมทั้งคู่นะครับคู่ที่สองเราก็ยังให้ไปยืนที่อาร์เซนอลนะครับตอบที่อาร์เซนอลรอลูกสามเหมือนกันคู่สุดท้ายนะครับมาอยู่ที่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เอเซอักมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของอพอลลอนอักมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นอักมาผลงานล่าสุดสองนัดเนี่ยชนะรวดนะครับล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวาดุดมาได้ สี่หนึ่ง ส่วนทีมเยือนอพอลลอนเนี่ย ฟอร์มสองนัดแรกในรายการนี้นะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับเดนิโปรมา หนึ่งสาม นะครับวันนี้ราคามันเปิดออกมาที่อักมาต่อที่ลูกควบครึ่งนะครับดูแล้วยังไงก็ต้องต่อครับเจ้าถิ่นอักมาดูดีกว่าจริงๆทั้งฟอร์มการเล่นศักยภาพทีมชื่อชั้นต่างๆนะครับแล้วก็อพอลลอนเนี่ยผลงานช่วงนี้ย่ำแย่ด้วยนะครับดูทรงแล้วไม่น่ารอดกลับออกไปคู่ที่สามก็ยังไปบอลต่อครับต่อที่อักมาครับเดี๋ยวสรุปสั้นๆสามคู่ให้ฟังนะครับคู่แรกไปต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่ที่สองต่อที่อาร์เซนอลคู่ที่สามต่อที่อักมาวันนี้บอลต่อล้วนนะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนนะครับส่วนใครอยากได้บอล วี พี นะแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอนะครับหรือว่าลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ